ใครจะปฏิบัติแบบไหนอย่างไรก็ตามเราจะไปพบกันตรงที่สมาธิที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นในสองอย่างอย่างหนึ่งจิตสงบวูบวาบลงไปโดยที่เรากำหนดอะไรไม่ทันไปรู้สึกตัวเอาต่อเมื่อจิตนิ่งสว่างเป็นสมาธิมีความรู้สึกตื่นอยู่ภายในอันนี้เป็นสมาธิแบบฟลุกๆผู้ภาวนายังกำหนดองค์ประกอบไม่ได้ส่วนอีกสมาธิแบบหนึ่งนั้นถ้าผู้บริกรรมภาวนาพุทโธสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอหรือคนคิดพิจารณาอะไรก็ตามแต่เมื่อจิตมีอาการสงบลงไปแล้วจิตภาวนาเองเช่นอย่างขณะที่กำลังภาวนายกหนอพองหนออยู่เมื่อจิตสงบลงไปแล้วจิตจะภาวนายกหนอพองหนอเองอยากจะหยุดก็หยุดไม่ได้การที่จิตพิจารณาไม่หยุดรั้งไม่อยู่ก็ดีนั่นจิตได้วิตกซึ่งเป็นองค์ฌานที่หนึ่ง